หลังจากที่ทางค่าย Bajaj ได้ทำการเปิดตัว Dominar 400 รถบิ๊กไบค์ naked รุ่นเรือธงกันไปในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ก็ถือว่าได้รับกระแสความสนใจจากบรรดา biker ทั้งหลายเป็นจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ โดยจุดเด่นที่ด้านขุมกำลังฟีเจอร์ต่างๆ ที่จัดมาให้แบบเต็มๆ และราคาที่สามารถเอื้อมถึงได้ ทางด้านงานดีไซน์ตัวรถจะมีการเดินเส้นสายที่ให้ความรู้สึกแข็งแรงและบึกบึนอยู่รอบๆคัน ระบบไฟหน้าจะเป็นแบบ Full LED แฮนด์รถจะเป็นแบบ handlebar เบาะนั่งแบบ 2 ตอนยกระดับ ท่านั่งในการขับขี่จะให้ความรู้สึกที่กระชับ แต่ด้วยการถ่ายเทน้ำหนักที่ค่อนไปข้างหน้าทำให้การขับขี่ครั้งแรกๆนั้น อาจจะต้องทำความคุ้นเคยสักเล็กน้อย เพื่อให้ชินกับตรงนี้ ก็จะสามารถขับขี่ได้อย่างสนุกครับ ในขณะที่เฟรมรถนั้นจะเป็นแบบ Solid Stamp Perimeter ท่อไอเสียจะเป็นแบบปลายคู่ ทางด้านขุมกำลังจะมาพร้อมเครื่องยนต์ขนาด 373.3 cc Double Overhead Camshaft 1 สูบ รีดแรงม้าสูงสุดได้ถึง 40 ตัวที่ 8,650 รอบต่อนาที และ torque หรือว่าแรงบิดสูงสุดนั้นจะอยู่ที่ 35 นิวตันเมตร ที่ 7,000 รอบต่อนาที ตัวรถระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำ จ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีด อัตราเร่งในย่านความเร็วต้นถึงกลางของตัวรถนั้น ถือว่ามีความจัดจ้านเอามากๆ บิดสนุกติดมือ จังหวะจะเร่งจะแซงก็ทำได้สบายๆ ตรงนี้ถือว่าน่าประทับใจเลยทีเดียวครับ ระบบช่วงล่างนั้น ด้านหน้าจะให้มาเป็นโช้คอัพหัวกลับ Upside Down ขนาดใหญ่ถึง 43 มิลลิเมตร สามารถรองรับแรงสะเทือนได้ดีจากการทดสอบนะครับทำให้การขับขี่ทำได้อย่างมั่นใจ ส่วนด้านหลังจะเป็นแบบ monoshock ที่มีความหนึบในระดับดีเลยทีเดียว ระบบเบรกนั้นจะเป็นดิสเบรกทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ทำงานร่วมกับตัวป้องกันล้อล็อกฉุกเฉิน ABS ของ Bosch ทั้งคู่เช่นเดียวกันครับ พร้อมด้วยระบบ Assist and Slipper Clutch ป้องกันท้ายปัดขณะเปลี่ยนเกียร์แบบกระทันหัน เสริมความปลอดภัยอย่างเต็มที่ให้การใช้งาน ในขณะที่หน้าจอแสดงผลนั้นจะเป็น LCD ดิจิตอลเต็มรูปแบบ แยกออกเป็น 2 หน้าจอ แสดงค่าต่างๆ ที่จำเป็นอย่างครบครัน พร้อมด้วยสัญญาณไฟ Rev Limit เพื่อแจ้งรอบที่เหมาะสมสำหรับการเปลี่ยนเกียร์ครับ ภาพรวมของตัวรถนั้นถือว่าเป็นรถ Big Bike Naked ที่นอกจากจะใช้งานในชีวิตประจำวันได้ดีแล้ว มันยังเหมาะสมกับการนำไปออกทริปเอามากๆ ด้วยความเสถียรของตัวรถที่ขี่ยืนพื้นด้วยความเร็วสูงได้อย่างมั่นคง และพละกำลังที่เหลือเฟือของรถรุ่นนี้ ส่วนงานประกอบตัวรถนั้นทำได้ในระดับดีมากเลยทีเดียวครับ เปิดราคาแนะนำในประเทศไทยมาเพียงแค่ 115,000 บาท เพื่อนๆ คนไหนที่สนใจก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ roomthailand.com นะครับ และโอกาสหน้าพบกับการรีวิวรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่จากทาง GreatBiker ได้เช่นเคย อย่าลืมติดตามกันให้ได้นะครับ